นึกถึงระบบเสียงที่เป็น professional
ให้นึกถึง Bose ให้นึกถึงอัศวโสภณ
<laughs> ครับผมนะครับ
นะคะเพราะว่าแต่อย่างที่เราบอกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เราจะได้มอบความสุขมอบเสียงเพลง
ครับ ฮะ
แล้วก็มอบทุกสิ่งที่ดีๆ ให้กับลูกค้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมบกอุ้มนะครับจาก AudioPhile VideoPhile Thailand นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่งาน InfoComm Asia นะครับเป็นงานแสดงเทคโนโลยีนะฮะในหลากหลายหมวดนะฮะ Broadcast Telecommunication Studio Lighting นะฮะ Sound เป็นงานใหญ่ระดับเอเชียเลยนะครับ ผมอยู่ที่บูธของบริษัทอัศวโสภณนะฮะร่วมกับ BOSE Professional นะฮะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์น่าสนใจจาก BOSE Professional นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทางทีม Product Specialist ของทาง BOSE นะครับ Professional นะฮะก็มีคุณฟาฮานนะฮะมีคุณจอยแล้วก็คุณโม ที่จะให้ข้อมูลนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจกับเราในวันนี้นะครับ วันนี้ Product ที่เราจะแนะนำก็คือ BOSE EdgeMax แล้วก็ BOSE Design Max รวมถึง BOSE Professional DIY น่าสนใจมาก ๆ ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม Hi Mr.
Hello.
Farhan I just
Okay, welcome to BOSE Professional.
ครับ
So I'm introducing to you one of the new speakers called HMAX speaker.
EdgeMax speaker. Yes.
So this HMAX speaker has two models, and this is EM180, HMAX 180 and HMAX 90, right? So they are very unique speaker because these speakers are meant to install in the ceiling but have a forward throw speaker, okay?
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวลำโพงนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะคะ เราจะมี 2 โมเดลด้วยกันจะมีเป็น 8 Max 180 แล้วก็ 8 Max 90 นะคะ
180นี่คือ
มุมกระจาย
มุมกระจายอ๋อ
ใช่ค่ะ
มุมกระจายเสียงฮะ 180 องศา
ครับ ครับ
ลำโพงนี้ออกแบบมาสำหรับการติดตั้งนะคะอยู่บนเพดานนะคะ
เพดานอ๋อ
แล้วก็ลักษณะการใช้งานก็จะเป็น
ครับ
background music
อืม
foreground music นะคะโดยที่เราสามารถเลือกใช้ที่ร้านอาหาร
ครับผม อืม
ห้องออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
HMAX speakers has a woofer, which is 5.25, and they have a waveguide. This is a proprietary design and technology only for Bose, from BOSE Professional. So this waveguide is 180 degrees forward This is 90 degrees forward. So this is installed at the side of the wall corner of the ceiling. This is at the middle of the ceiling.
อืม
ค่ะ อย่างที่เรียนไปนะคะว่าตัวลำโพงพวกนี้เนี่ยเราจะติดตั้งบนฝ้าเพดาน
ครับ
เป็นหลัก
นะคะ ส่วนเทคโนโลยีที่อยู่ข้างในตัวของ EdgeMax เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยี
อะฮะ
Waveguide
อืมครับ
นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Bose ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะติดตั้งในฝ้าเพดานที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะคะสำหรับ 2 ตัวนี้มุมกระจายเสียงที่แตกต่างกันตัว EdgeMax ตามชื่อรุ่นเลยค่ะก็คือ
ครับ
90 คือ
ติดที่มุม
90 ใช่ 90 องศา
90 องศา
ส่วน 180 ก็คือ
นะครับ
180 องศาในส่วนการกระจายค่ะ
ครับ แล้วในเรื่องของการใช้แอมป์อะไรมาขับหรือว่าการเชื่อมต่อมันจะเป็นยังไงครับ
การเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูตามในรูปอะนะคะมัน
ครับ ครับ
diagram chart
ก็จะมีเป็นAmplify นะคะ Amplify เนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อเป็น
ครับ
Analog ออกมาที่จะเข้าตัวลำโพงได้
ครับอือฮึ
นะคะคือลักษณะการต่อเนี่ย ค่อนข้าง simple แล้วก็ง่ายๆค่ะ
ง่ายๆใช่ไหมครับผม
ใช่ ตัว EdgeMax ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราสามารถที่จะรองรับในส่วนของ low impedance แล้วก็เป็น high impedance ด้วยเหมือนกัน
High Impedance ได้
ครับ
นะคะ กรณีที่ใช้ลำโพงมากกว่า 2 ตัวหรือแบบนี้ค่ะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะ tap วัตต์ให้เหมาะสมกับลักษณะของการใช้งาน
อืมครับผมแล้วเราสามารถเชื่อมต่อไปได้จากลำโพงสู่ลำโพงได้ครับผมครับเป็น
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
สามารถทำได้
อะไรนะ parallel
Parallel ครับเพราะว่าตัว
นะครับ
Terminal ตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้ง
ครับ
in และ out
ค่ะ
อ๋อครับ
ระบุไว้อยู่ครับ
ใช
ครับ
่
ก็ถ้าเราจะต่อจากลำโพง ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งก็คือเอาสายลำโพงเข้ามา in แล้วก็
ใช่
เอาไป
ต่อไปตัว
ถูก
out ไป
ที่ 2
ต้อง
ครับ
This is only impedance speaker,
ค่ะ
8 ohm.
impedance speaker
XO
8 ohm
Not volt line, 8 ohm speaker.
อ่าฮะ
อ๋อครับ
Yeah. So this is the, you can adjust from here.
yes
Yeah.
อ่า ฮะ
So it's not volt line.
อ๋อ
โอ เคครับ
Okay, only impedance.
โอเค
เห็นคุณจอยบอกว่าก่อนหน้านี้ตัว EdgeMax ก็เคยมีเวอร์ชันก่อนหน้านี้และนี่คือเป็นเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวเนี้ยมันเป็น new version ค่ะ อย่างเดิมที่เราเคยเห็น 8 Max เนี่ยมันจะเป็นลำโพงที่
ครับ
ก้นข้างหนาค่อนข้างสูง
หนาใช่นะคะส่วน
ครับ
new model เนี่ย มันจะเป็น
low profile ก็คือจะเบา
ลำโพงที่บางขึ้น มันเป็น low profile ฉะนั้นเนี่ยความสูงของมัน
อืม ครับระบบไฟ
10 cm.
10
10 เซน
yes 10
Yeah.
ครับผม
centimeters เท่านั้น
Yeah.
เพราะนั้นมันก็น้ำหนักอะไรก็จะไม่เยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของบางพื้นที่อะค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
ฝ้าระหว่างฝ้าเพดานถึงท้องพื้นข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ โอเคครับ อืม
มันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้
ตรงนี้ไปถือว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นมากในเรื่องของลำโพงฝ้าเพดานที่สำคัญคือเสียงดีตามมาตรฐานของ Bose
แน่นอนทีเดียวค่ะ
ถึงจะติดสูงยังไงเราก็ได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะฮะ
ถูกค่ะ
อีกอย่างหนึ่งพอมี waveguide ทั้ง 90 องศาแล้วก็ 180 องศาเนี่ย
ก็จะมาช่วยทำให้คุณภาพเสียงดียิ่งขึ้น
ก็คือไม่ได้หมายความว่าติดปุ๊บเนี่ยเขาเรียกความเข้มของเสียงมันจะเจือจางมันไม่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
มันก็ยังคงที่สม่ำเสมอ
ถูกค่ะ
ได้ยินรายละเอียด
ใช่ค่ะ
ในทุกจุดนะครับ
ครับผมรายละเอียดครบทุกพื้นที่
So the next one
Yes
is another range of speaker that complements the BOSE Professional line.
ครับ อือฮึครับ
คุณ
We introduce you the DesignMax speakers. We have the ceiling speakers here from 3 inch,
อือฮึ
5, 6 and 8.
All right, they have their own device, different drivers, all right, depending on the size. And the DesignMax speakers has a technology called dispersion alignment. This is only on BOSE Professional. And these speakers can be used for impedance as well as volt line.
ตัวนี้เป็นรุ่น Design Max นะคะ
ครับ
อย่างที่ทางคุณฟาฮานแจ้งไปว่า
ฮะ
Design Max เนี่ยจะมี 2 แบบด้วยกัน
ครับ
นะคะ จะมีเป็น Ceiling แล้วก็จะมีเป็น Wall Type
อวตารครับผม
นะคะส่วน Ceiling เนี่ยค่ะก็คือตาม
ขนาด
ตามรุ่น
ขนาดเลยก็คือ
ของ
จะเป็น Design Max 3 SE
3
ครับ
5 SE 6 SE แล้วก็ DM8S
ขนาด
DM8C ค่ะ
ขณะที่ตัว S-Max ก็คือมี ไซส์เดียวใช่ไหมฮะหรือว่ามีกี่ไซส์
จะมี 2 ไซส์นะคะ
สองไซส์
ก็คือจะเป็น90 แล้วก็ 180
แต่หมายถึงว่า driver เหมือนกัน
เหมือนกันฮะ
driver เหมือนกันใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอเนี้ย
เหมือนกันครับ
driver จะต่างกัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
This is a DM5, so it's a 5 inch, 5.25 inch driver with a tweeter inside. So this is the dispersion alignment. So the adjustment is made inside the speaker.
อืม
So it is very useful for installers. So they no longer come from the back, it comes from the inside.
อ่า ครับ
So when you install, it's clean. And this is magnetic.
ครับ
So it's easy to remove or easy to go for maintenance.
ครับ
ลักษณะของการใช้งานของ Design Max อะค่ะก็จะเป็นคล้ายๆกัน
ครับ
คือก็จะเป็น
ครับ
Background Music
แล้วก็
ครับ
นะคะ
Background Music
เราจะใช้ใน ร้านอาหารใน Retail Shop ห้องประชุมใช้ได้ค่อนข้างหลายพื้นที่เลย
อ่าฮะ อืมครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเหมาะสมในลักษณะของการฟังเพื่อสร้างบรรยากาศหรืออะไรแบบนี้
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือการตอบโจทย์การใช้งาน
ถูกค่ะ
ในอีกลักษณะหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ตัวนี้เป็นถ้าติดผนังใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เป็น
ตัวนี้ในกรณี
wall type เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่เรานำมาโชว์งานนี้จะเป็น
เป็น wall type เหมือนกันครับ ครับ
The New Models นะคะ
Yeah.
อือฮึ
เป็น DM8 SE แต่เดิมเนี่ย
ครับ
มีหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น DM8S ธรรมดา
อืม
นะคะ ตัวนี้ขยับฟังก์ชันการใช้งานขึ้นมาสามารถที่จะใช้ outdoor ได้ใช่ค่ะ
ก็ได้ ครับผมมี IPX เท่าไหร่นะครับ
For IP5X, yeah, IP55 actually.
5X
กันละอองน้ำกันแดดกันฝน
ครับ ตัวเนี้ยก็จะมีหลายขนาด
หลายรุ่น
ถูกต้องก็คือตาม
ของ driver เหมือนกัน
ใช่ครับตาม
รุ่น
เหมือน ceiling เลยใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะก็ถ้า
ใช่ครับ
อ๋อ
เกิดว่าเป็น ceiling ก็จะเป็น
ครับ
DM3C
ครับ
5C
5C
6C
6C
แล้วก็ 8C
8C
ครับผม
นะคะ ส่วนถ้าเป็นwall type แบบนี้เนี่ยก็จะตั้งแต่
ครับ
DM3 SE
อ่า
5SE 6SE แล้วก็ 8SE
8 4 ครับ
The new models ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหมดแล้วไอ้ที่แขวนๆข้างบน
So this is a pendant speaker,
ครับ
also same Design Max,
อ่าฮะ
but is this is used for different places,
อ่า
mostly for ceiling that doesn't have any cover.
ครับ
So it's an open ceiling, So they need a speaker to be near to the people, so they have make a pendant.
คือในกรณีที่สถานที่ติดตั้งเนี่ยอาจจะเป็นฝ้าเปลือยหรืออาจจะเป็นการตกแต่งแบบ
อ่า
loft หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ตัว pendant เนี่ยจะเป็นทางเลือกแรก
อืม
ๆ เลยที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ต้องการที่จะติดตั้งนะคะ
อืม ครับ
คือถ้าเกิดว่าลองดูค่ะ มันก็จะเหมือนกับ เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งเป็นโคมไฟหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
โคเป็นคล้ายๆเป็นโคมครับนะฮะ
แล้วก็เหมือนกันคือจะมีให้เลือกตามขนาดนะคะก็คือ
อ๋อ
3P P 5P 6P แล้วก็ 8P
P
เท่ากับว่าDesignMax ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบเนาะ
ถูกต้อง
ก็คือเป็น Ceiling
ค่ะ
เป็น Wall แล้วก็เป็น Pendant
แล้วก็เป็น pendant
อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ Bose ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน
ถูกต้องค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าในลักษณะของการติดตั้งมีหลายรูปแบบนะคะ
นะครับผม ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ย Bose ก็ได้ออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานการติดตั้ง
ครับ อืม
ที่มันเหมาะสมด้วยเช่นกัน
อืม ก็คือพูดง่ายว่าถ้ามาที่ Bose อะ Professional ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเขาเรียกว่าการใช้งาน
ถูกต้องแล้วก็รูปแบบด้วย
นะฮะ ก็คือตอบโจทย์ได้หมดแล้วก็ความสวยงามด้วยเช่นกัน
ใช่ ถูกค่ะ
นะครับผมและอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ถูกค่ะ
ในการเลือกใช่ไหมครับ
ใช่
So this is another special set from Asavasopon, our
อ่า อ่าครับ
Bose Professional distributor in Thailand. So this is actually a bundle
อือฮึ
of a free space speaker
อ่า
and amplifier. Amplifier has one channel output, but they have two inputs.
อืม
So this is designed for cafe or maybe shop house, possible to be used.
อันนี้คือทำมาเป็นแพ็กเกจให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คืออันเนี้ยเป็นเราเรียกว่าเป็น
ครับ
bundle set ก็ว่าได้นะคะเป็น
มาได้เสร็จครับ
bundle set ที่อัศวโสภณภูมิใจจะนำเสนอนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ย ลูกค้าอาจจะมีคาเฟ่เล็ก ๆ หรืออะไรก็ตามที่
อืมครับ
อยากจะใช้ลำโพงไม่กี่ตัว อาจจะสัก 2 ตัว
ครับ
มี Amplify เล็ก 1 ตัวนะคะตัวพวก
อืม
bundle set พวกนี้ตอบโจทย์
อืม
นะคะ bundle set เนี่ยจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นรูปแบบของลำโพง
ครับ
Free Space 2C
Space FS2C
แล้วก็จะมีตัวใช่ค่ะเป็น IZA
ครับ
190 นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะยกกล่องไปแล้ว
Hello,
ติดตั้งได้เลย
ก็
how are you?
ไปติดตั้งได้เลย
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ตัวข้างล่างก็คือจะขนาดของลำโพงก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ สมมุติว่าเรา มีคาเฟ่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่ขึ้น ครับ
ตัวข้างล่างก็ตอบโจทย์เช่นกัน ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวลำโพง
เป็น
อืม
ที่ใหญ่กว่าตัวกล่องข้างบนนะคะ
ครับ
ตัวข้างล่างจะเป็น FS4 CE ลำโพง
CCE.
ceiling ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็น
อา
ลำโพง ceiling ที่ใช้ใน outdoor สักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ครับผม
ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ
ก็คือ2ตัวนี้ใช้ outdoor ได้
ถูกต้อง
Okay, so basically, Bose Professional has the speakers that fit the space, and we are celebrating our 50 years of doing speakers, right? So the 50 years logo is there. <laughs> So anyway, we are hoping that with this technology, we can fit into spaces that you have, that you need,
ครับ
and we are always ready to provide solution.
เห็นว่าตัวโปรโมชันเนี่ยครับ
ค่ะ
จะถึงประมาณไหนอะครับ
โปรโมชั่นตัวหมายถึงตัว box set เนี่ยเหรอคะ
ตัว box set เนี่ยครับผม
ตัว box set เนี่ยเราจะจริงๆเรามีอยู่เรื่อยๆเนาะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นก็คือ
ใช่ค่ะ
ในงานนี้ด้วยแล้วก็ ไปที่โชว์รูมใช่ไหมครับ
ถูกต้องถ้ามาในงานนี้เราก็จะมี box set แล้วก็พร้อมคำอธิบายรายละเอียดหรืออะไรต่างๆส่วนไปที่โชว์รูมเนี่ยก็จะพร้อมอธิบายรายละเอียดนะคะ
บาย ครับผมฮะ
แล้วก็
มันมี demo ด้วยไหม
มี demo ด้วยใช่ค่ะก็
อ๋อโอเคครับผมฮะ
อาจจะให้ได้ลองทดลองฟังเสียงกันดูก่อน
ครับผม ก็ที่สำนักงานใหญ่แล้วก็ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสาขาอื่นไหมครับ
ที่ หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นที่สำนักงานใหญ่ที่สาขารามคำแหง
ครับ สำนักงาน ครับผมครับ
ค่ะถ้ายังไงเนี่ย ทุกท่านมีโอกาสก็ขออนุญาตเรียนเชิญเข้ามาทดลองฟังคุณภาพเสียงดูก่อน
ครับ ครับ
นะคะ
นึกถึง เรื่องของระบบเสียงที่เป็น professional
ให้นึกถึง BOSE ให้นึกถึงอัศวโสภณ
<laughs> ครับผมนะครับ
นะคะเพราะว่าแต่อย่างที่เราบอกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เราจะได้มอบความสุขมอบเสียงเพลง
ครับ ฮะ
แล้วก็มอบทุกสิ่งที่ดีๆ ให้กับลูกค้านะคะเห็นลูกค้ามีความสุขอัศวโสภณมีความสุขเช่นกัน
ครับผม ครับผมขอบคุณครับคุณจอยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครับ
ขอบคุณ ครับ Yeah, thank you.
Thank you, thank you so much.